สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะเนาะ วันนี้นะคะก็มีคอมเมนต์นะคะ มีคอมเมนต์มานะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะที่เมื่อวานเนาะที่ไปสวนยางกับนับตังสองคนนะคะทุกคน ก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ FC ก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะซะส่วนมากนะคะเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกความเป็นห่วงเป็นใยนะคะเนาะ แต่ว่ามันก็จำเป็นนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานเนาะ เมื่อวานนะคะ ไปกรีดยางช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าช่วงกลางวันนะคะ มันไม่ได้กรีดหลายวันเนาะทุกคน น้ำสะพานมันเพิ่งลดนะคะ ก็เลยไปนะคะ ส่วนที่ขึ้นหัวข้อแบบนั้นนะคะ ก็คือมันออกมาจากใจนะคะ ใจมันแบบก็เนาะทุกคน ไปสองคนกับลูกนะคะ มันก็เป็นแบบสูนๆได้สักหน่อยนะพี่น้อง แต่ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ ก็ไม่ได้ค่ะ ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะเนาะ ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ ส่วนคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์หลายๆท่านก็คอมเมนต์เป็นห่วงเป็นใยนะคะ ก็ขอบพระคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เป็นห่วงนะคะเนาะ ก็อยากจะบอกว่าเมื่อวานนะคะ มีคอมเมนต์ด้วยบางคอมเมนต์นะคะว่าทำไมไม่ให้น้องอยู่กับย่าอะไรประมาณนี้เนาะ ไม่ให้อยู่กับย่า ไม่ให้อยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ก็มันคุณย่านะคะ คุณย่าก็ไปกรีดยางเหมือนกันนะคะ คุณปู่คุณย่าก็ไปกรีดยางที่สวนแกเหมือนกันเนาะ เพราะว่าไม่ได้กรีดหลายวันเหมือนกันนะคะ แกก็ถามอยู่นะคะว่าจะไปกรีดยางหรือเปล่า นะคะ แกก็ถามนะว่าจะไปกรีดยางหรือเปล่า เสียงนับตังค์นะเมื่อกี้ งอแงอยากกินขนมแล้วนะคะทุกคน แนนก็ไม่ confirm นะคะ เพราะว่า ช่วงเช้ามัน มีภารกิจนะคะ มีงานบ้านที่ต้องทำ แต่ทำงานบ้านส่วนหนึ่งแล้วก็ ตัดสินใจต้องไปกรีดนะคะ ส่วนหนึ่ง ก็ ชวนพ่อบ้านนะคะ ชวนพ่อบ้านไปนะคะ ก็ตามที่เห็นนะทุกคน ไม่อยากพูดอะไรมากเนาะ อยู่บ้านนะคะเมื่อวาน แต่ ก็ไม่ได้ไป ก็ไป กับนับตังสองคนนะคะ ไม่อยากพูด ยาวนะคะ คือไม่ไปก็ ไม่ไป แต่เราตั้งใจแล้วไง เราตั้งใจแล้วเราก็จะไปนะคะ ก็เลย ไปกับนับตังนะ ถ้าไปสามคนก็นับตังก็จะไปด้วยเหมือนกัน ก็จะอยู่เถียงนาเหมือนกัน นะคะ เพราะว่าคุณปู่คุณย่าไป สวนยางหมดแล้ว เหลือแค่เรานะคะ เราก็ตัดสินใจไป ก็ไป แล้วก็มี FC คอมเมนต์เข้ามานะคะว่า ปล่อยน้องอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ แต่ว่า เถียงนากับสวนยางมันก็ห่างกันประมาณ 20-30 เมตรนะคะ แต่ก็มันก็ไกลไปหน่อยเนาะ ถ้าเราขึ้นไปกรีดข้างบนมันก็ไกล แต่แนนก็เรียกหาน้องนับตังอยู่ มาบ่อยๆนะคะ กรีดได้นิดนึงแนนก็เรียกเรียก เพราะว่ามันจำเป็นนะคะทุกคน แต่น้องก็อยู่นะ มีของเล่นนะคะ มีโทรศัพท์นะคะ ก็อยู่กับของเล่นนะคะ เล่น อยู่เถียงนา แนนก็กางมุ้งให้นะคะ น้องน่ารักมาก ไม่งอแงนะทุกคน จนแบบ แนนกรีดยางได้หนึ่งล็อกอะ เวลา 2 ชั่วโมงนะทุกคน น้องถึงเรียก น้องถึงเรียก แม่ แม่ อยากกลับบ้าน แนนก็เลยโอเค กรีดเสร็จพอดีเนาะ อีกประมาณสองแถวนะคะ ที่น้องเรียก แนนกรีดเสร็จก็ขึ้นไปเถียงนาพอดี แล้วก็ลงมาถ่ายคลิป น้ำท่วม น้ำขังที่สวนยางนะ ให้ FC ได้ดู แล้วก็พอดี เบ๊ะไปนะ คุณย่าไปสวนยาง เพราะว่าแกกรีดของแกเสร็จ แล้วแกก็ลงไปหา หลานนะคะ หลานกับลูกสะใภ้นะคะทุกคน ด้วยความเป็นห่วงนะคะ ก็ไปแล้วแนนก็กะว่าจะได้กลับมาเนาะเพราะว่ากรีดเสร็จหนึ่งล็อกนะคะ แต่ใจจริงเราก็อยากกรีดให้หมด แต่ว่านับตังชวนมา ก็เลยว่าจะมา และทีเนี้ย โพะเบะไปพอดีแนนก็เลยอ่ะอยู่กรีดให้เสร็จเลยนะคะ ข้างบน ก็ได้กรีดทั้งสวนเลยนะคะ เมื่อวานก็ดีใจนะคะ แต่ว่ากรีดช่วงกลางวันมันก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะแล้วก็มัน ด้วยความที่เราไม่ได้กรีดหลายวันนะคะ มันก็ไม่อยากจะ น้ำยางมันก็ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะคะ เหมือนยางมันกลั้นนะคะ เพราะว่าเราห่างหายจากการกระตุ้นมันหลายวันนะคะ เผื่อจะ คงที่ก็อีกประมาณสักมีดสองมีดนะคะ แต่ว่ามันใกล้จะขายแล้วนะคะ อีกวันสองวันก็จะเก็บ24ก็เก็บแล้ว อีกได้อีกมีดเดียวอะทุกคน นะ ถ้ากรีดตอนเย็นนะคะ ก็ได้แค่ตอนเย็นอีกมีดเดียว แล้วก็ วันพุธก็จะเก็บนะคะ แล้วก็วันพฤหัสก็จะขายนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะ ถ้า ไม่จำเป็นจริงๆนั้นก็จะไม่พาน้องไปนะคะแล้วก็มีอีก หนึ่งคอมเมนต์นะคะ FC อาจจะ ดูแค่หัวข้อเนาะไม่ได้เข้าไปดูข้างในคลิปนะคะ ก็มีคอมเมนต์นี้นะคะ คอมเมนต์นี้ที่ คอมเมนต์เข้ามาว่า คอมเมนต์นี้นะคะ อะไรทะเลาะกับเปรี้ยวหรอ ทะเลาะกับแอดเปรี้ยวหรอ ขึ้นหัวข้อแปลกๆนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะทุกคน โอ้ยน้องนับตัง <laughs> อมแมมมาเลย <coughs> เดี๋ยว stop ก่อนลูก โอเค ก็จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ ทุกคนไม่เกี่ยวเลยนะคะ กับต่อขอตอบคอมเมนต์นี้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาว่าทะเลาะกับแอดเปรี้ยวหรอขึ้นหัวข้อแปลกๆนะคะ คือไม่ใช่เลยนะคะ ไม่เกี่ยวอะไรกับแอดเปรี้ยวนะคะ ทุกคนไม่เกี่ยวเลย ในเนื้อคลิปนะคะและในหัวข้อก็ไม่เกี่ยวนะคะ ทุกคน ต้อง เข้าไปดูในเนื้อหาคลิปเนาะ ก็มี อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะแก จะเข้าไป ดูในเนื้อคลิปแล้วนะคะ ก็มีคอมเมนต์เข้ามา อีกนะคะ ก็สุดท้ายนะคะก็เคลียร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ คอยติดตาม คอยดูคลิปแล้วก็เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงทั้งแนน แล้วก็เป็นห่วงทั้งน้องนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ก็ขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่คอยให้กำลังใจนะคะ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะ คอมเมนต์เข้ามานะคะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกท่านเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องแนนกกอกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ